โครงการการนิเทศออนไลน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิ เขต 1 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนนาฝายวิทยา ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาห้วยต้อนนาฝาย โรงเรียนนาฝายวิทยา ตั้งอยู่ที่บ้านนาฝาย หมู่ที่ 3 ตำบลนาฝาย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งหมด 260 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน โดยมีข้าราชการครูจำนวน 16 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน ครูธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายรังสฤษดิ์ อาวบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน อาคารเรียนและอาคารประกอบ มีความมั่นคง แข็งแรง มีความปลอดภัย เพียงพอต่อการใช้ มีพื้นที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สะอาดสะดวก มั่นคงปลอดภัย เช่น สนามกีฬา สนามเด็กเล่น ห้องอเนกประสงค์ สาธารณูปโภค ระบบไฟฟ้า น้ำอุปโภคบริโภค และอินเทอร์เน็ต ตรวจสอบคุณภาพพร้อมใช้งาน มีแหล่งเรียนรู้ที่สนับสนุนศักยภาพนักเรียน ตลอดจนสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล จัดทำแผนเผชิญเหตุ มีระบบความปลอดภัยได้มาตรฐาน อาทิเช่น กล้องวงจรปิด สัญญาณเตือนภัย อุปกรณ์ดับเพลิง ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีรูปแบบการบริหาร ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนนโยบาย ขับเคลื่อนได้เป็นรูปธรรม พร้อมทางกำกับติดตามการดำเนินงาน กล้าคิด กล้าตัดสินใจ วิเคราะห์สภาพและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ เพื่อประโยชน์ของทางราชการ มีภาวะผู้นำ ทั้งทางด้านวิชาการ กระบวนการจัดการเรียนรู้ การวัดผลและนิเทศติดตาม ร่วมกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผู้บริหารมีทักษะด้านดิจิทัล สามารถนำมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาใน 4 ด้าน ได้แก่วิชาการ แผนงานและงบประมาณ ด้านบุคลากร และด้านบริหารทั่วไป ผู้บริหารมีทักษะด้านภาษาอังกฤษ สื่อสารฟังพูด อ่านเขียน สามารถสื่อสารในทุกบริบทได้อย่างมั่นใจ ผู้บริหารสามารถประสานงานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ครูผู้สอนพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการประชุมสัมมนาอย่างต่อเนื่อง ครูผู้สอนนำความรู้ทักษะและเจตคติที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาปรับปรุงพัฒนา ต่อยอดประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ จนสามารถได้รับการยกย่องชมเชย หรือได้รับรางวัล ครูผู้สอนมีการสร้างสื่อนวัตกรรมการสอน วิจัยและพัฒนาหาคุณภาพเครื่องมือ นำสู่การเผยแพร่นวัตกรรมการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้งานได้จริง Active Learning ครูผู้สอนมี Digital Competency บริหารจัดการการเรียนการสอน ได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime มีกระบวนการวัดและประเมินผลผู้เรียนอย่างหลากหลาย เน้นใช้กระบวนการวิจัยมาใช้ในการพัฒนานักเรียนและนวัตกรรมการสอน ครูผู้สอนพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ครูผู้สอนปฏิบัติงานตามข้อตกลงการพัฒนางาน PA ได้ผลการประเมินผ่านเกณฑ์ ตามที่สถานศึกษากำหนดในทุกมาตรฐาน ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีโครงสร้างการบริหาร แนวทางการปฏิบัติตามนโยบายครอบคลุม สถานศึกษามีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กลยุทธ์สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น ความต้องการของผู้มีส่วนได้เสีย นำไปใช้เพื่อพัฒนานักเรียน มีสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ 21 สถานศึกษามีแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการบริหารจัดการด้านสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีแผนเผชิญเหตุ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษามีแผนพัฒนาบุคลากร ที่ส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพ และได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 สถานศึกษามีแผนการใช้จ่ายงบประมาณ มีการตรวจสอบและสนับสนุนการบริหารงบประมาณอย่างต่อเนื่อง มีการจัดระบบสารสนเทศเพื่อการศึกษา มีการส่งเสริมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และมีดิจิทัลแพลตฟอร์ม เพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยและหลากหลาย สถานศึกษาบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีการส่งเสริมความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์เชิงรุก ที่เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย และการจัดระบบประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีหลักสูตรสอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัด ครอบคลุมผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการประเมินทบทวน ปรับปรุงให้เท่าทันกับยุคสมัย สถานศึกษาออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ร่วมกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ที่สอดคล้องกับแนวทางการใช้หลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษาจัดชั้นเรียนและสร้างบรรยากาศชั้นเรียนเชิงปฏิสัมพันธ์ที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข สถานศึกษาประเมินการเรียนรู้ผู้เรียนอย่างหลากหลาย เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนและผู้ปกครอง ปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สะท้อนคิด เสริมสร้างห้องเรียนคุณภาพ ผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ เน้น1ห้องเรียน1นวัตกรรม ด้านผู้เรียน สถานศึกษามีแนวทางการเตรียมความพร้อม เพื่อให้คะแนนเฉลี่ย ของผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานทุกวิชา สูงกว่าระดับสพฐหรือระดับประเทศ มีแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์วิชาการของนักเรียนตามหลักสูตร และมีการประเมินเพื่อพัฒนา การอ่านเขียน การคิดคำนวณ การคิดขั้นสูง การสร้างนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยี สถานศึกษามีการประเมินคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย รวมถึงมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตใจ มีการติดตามและจัดทำสารสนเทศนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา การศึกษาต่อและออกกลางคัน ส่งเสริมความสามารถพิเศษด้านทักษะวิชาการ ทัศนศิลป์ ดนตรีนาฏศิลป์ กีฬา และได้รับรางวัลสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาขึ้นไป สถานศึกษามีการดำเนินการ 1 โรงเรียน 1 อาชีพ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดี โรงเรียนนาฝายวิทยาขอขอบพระคุณค่ะ